แม้ว่าปีนี้สภาพอากาศจะเริ่มเย็นช้ากว่าหลายๆปีครับแต่ว่าเมื่ออากาศเริ่มเย็นนักท่องเที่ยวนั้นก็ขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวกันโดยเฉพาะที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้และดอกไม้นานาชนิดมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติมาเที่ยวชมสวนกัน สวนพันไม้ครับจะมีอาคารจัดแสดงจำนวน สิบสอง หลังไฮไลท์ของสวนที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายภาพกันก็เช่นสวนพืชกินแมลงหรือว่าสวนพืชทนแล้งบริเวณนี้ก็มีต้นกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์นะครับให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เดินทางมาศึกษาได้ถ่ายภาพสวยๆกัน ผู้อำนวยการองค์การสวนพฤกษศาสตร์เปิดเผยว่าในช่วงฤดูหนาว ต่างๆนะครับทั่วประเทศตอนนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามในหลายที่เที่ยวเลยครับและสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ยังเตรียมจัดกิจกรรมสองงานใหญ่เพื่อกระตุ้นการเข้าชมสวนและช่วงที่เหมาะกับการท่องเที่ยวมากที่สุดคือช่วงนี้ครับ
ส่วนปลายปีเนี่ยนะครับเป็นไฮไลท์ทุกปีนะครับช่วงนั้นจะสวยงามมีดอกไม้มีพันไม้หายากต่างๆและอากาศก็จะดีมากเราจะมี Botanic Festival ในงานนั้นก็จะมีดนตรีในสวนนะครับมีเพลงเพราะๆนะครับมีร้านค้าชุมชนต่างๆที่เราร่วมกับวิสาหกิจชุมชนเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นนะเข้ามาเที่ยวหาความสุขได้อย่างเต็มที่ครับ
สำหรับสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งไปจนถึง สี่โมงครึ่งถือเป็นหนึ่งในสองอุทยานพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ